ประเทศไทยไม่ได้มีแค่ความงดงาม แต่ยังมีความมืดที่ตามหลอกหลอนคุณ กล้าพอไหม 10 ตำนานผีประจำพื้นที่ในประเทศไทย ประเทศไทยไม่ได้มีแค่ความงดงามและวัฒนธรรม แต่ยังเต็มไปด้วยความลึกลับ และเรื่องเล่าที่ทำให้ขนลุกจนขนลุก คืนนี้ เราจะพาคุณไปพบกับ 10 ตำนานผีประจำพื้นที่ เรื่องเล่าที่ผ่านกาลเวลามาแล้วหลายชั่วอายุคน กล้าพอไหมที่จะเดินเข้าไปในความมืด และเผชิญกับสิ่งที่ซ่อนอยู่ 1. ผีผู้หญิงชุดขาว แห่งวัดร้าง จังหวัดลำพูน หญิงสาวถูกฆ่าโหดในวัดร้างกลางป่า ตั้งแต่นั้นผู้คนที่ผ่านวัดในเวลากลางคืน มักเห็นผู้หญิงชุดขาวเดินวนและได้ยินเสียงเรียกชื่อของตนเอง กล้องถ่ายรูปบางครั้งจับภาพเงาที่ไม่มีตัวตน บางคนออกไปดูกลับพบว่าบ้านว่างเปล่า 2. ผีเด็กในป่าห้วยขาแข้ง อุทัยธานี บ้านกลางป่าห้วยขาแข้ง เด็กหลายคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุปริศนา และบางครั้งคนที่เข้าไปป่าในเวลากลางคืน เห็นเด็กวิ่งวนรอบบ้าน และได้ยินเสียงหัวเราะ 3. ผีตายโหง บางกระดี่ กรุงเทพ บ้านเก่าที่บางกระดี่เกิดคดีตายโหงหลายครั้ง คนที่เข้าบ้านกลางคืนได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อ และฝีเท้าเดินวนรอบบ้าน 4. ผีผู้หญิงผมยาว บ้านร้างสามเสน กรุงเทพ เงาผู้หญิงผมยาวชุดดำเดินวนในบ้านเก่ากลางคืน ได้ยินเสียงน้ำตาร้องไห้ และเสียงหัวเราะประหลาด 5. ผีผู้หญิงชุดไทยโบราณ บ้านร้างเขาพระวิหาร ปราจีนบุรี หญิงสาวตายโหดในบ้านเก่า ผู้ที่เข้าไปเวลากลางคืน มักเห็นเงาผู้หญิงชุดไทยโบราณ และเสียงน้ำตาร้องไห้ดังรอบบ้าน 6. ผีเงาปริศนา บ้านร้างอ่างทอง บ้านร้างล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่ กลางคืนได้ยินเสียงเคาะประตู และบางครั้งพบเงาปริศนาเดินวนในบ้าน 7. ผีเด็กในหอพักร้างสมุทรปราการ หอพักเก่าที่ถูกทิ้ง เสียงหัวเราะเด็กดังก้อง บางครั้งผู้เข้าพักเห็นเงาเด็กวิ่งวนรอบตึก 8. ผีตายโหงเชียงใหม่ บ้านร้างในเชียงใหม่ เกิดเหตุฆาตกรรมปริศนา ผู้คนที่เดินผ่านกลางคืน ได้ยินเสียงกรีดร้องและฝีเท้าเดินวน 9. ผีผู้หญิงชุดขาว บ้านร้างนครราชสีมา บ้านเก่าที่ถูกทิ้งหลายปี กลางคืนได้ยินเสียงน้ำตาร้องไห้ และฝีเท้าเดินวน บางครั้งเห็นเงาผู้หญิงชุดขาวปรากฏหน้าต่าง 10. ผีเงาปริศนา บ้านร้างพระราม 2 กรุงเทพ บ้านร้างเก่าบางคืน เสียงหัวเราะเด็ก และเงาปริศนาโผล่หน้าต่าง กลายเป็นตำนานผีที่ชาวบ้านยังเกรงกลัว 10 ตำนานผีประจำพื้นที่ เป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ความมืดไม่ได้ว่างเปล่า บางสิ่งยังคงวนเวียนอยู่รอบตัวเรา คืนนี้ ถ้าคุณออกไปในพื้นที่เหล่านี้ ลองถามตัวเอง คุณกล้าพอไหมที่จะเผชิญกับสิ่งที่อาจกำลังมองคุณอยู่ ทุกพื้นที่มีเรื่องเล่า บางเรื่องหลอนจนขนลุก คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้าความมืด